ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ก็ขอบคุณด้วยนะครับ <coughs> มาเกมสุดท้ายของไลฟ์เข้มๆไปก่อนก่อนเลิก <coughs> ใครไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กันก่อนไปด้วยนะครับ ผมว่าแถวนี้มีเซอร์นะ เคียวแคนโกดเฟสน่าจะไม่แล้วครับ น่าจะเฉยๆกันแล้วครับ กับโกดเฟสก็เมื่อกี้ไงแฟนโกดเฟสเขาเข้ามาในช่องผมอยู่ไม่เห็นหรอ ก็ไม่ไม่ได้ไล่ตีกันแล้วครับ ดีต่อกันแล้วครับนะวอนหนอ โยกหน้าโยกตานี้วอนหนอหรือไง หรือไงเราอะโยกหน้าโยกตานี้ต้องการ มันน่าจะสวน เอาชัวร์นะ จุกเป็นอยู่นะไอ้ดำไอ้ดำพอจุกได้ครับ น่าจะมีตายยากด้วย เดี๋ยวผมจะหลอกตายยากมันนะ โอ้ยผมไม่ง้างตีถ้าผมง้างตีโดนเลยนะ นิ้วผมมันลั่น ตายยากไม่มีแล้วก็สบายแล้วครับ ไปพลาดไม่ง้างตี แม็ก ไปพลาดไม่ง้างตีครับ ไม่มีเซอร์อยู่โซนนี้นะ ไม่มีเลยครับ ไม่มีสักคนเดียว ขอสเปคคอมพี่บอมหน่อย ไอ ห้า ครับ ไอ ห้า แล้วก็การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ แรม สิบหก ครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ครับ โอ้ เครื่องใกล้เสร็จแล้วด้วยครับ ปั่นสองชัวร์ครับ อาการนี้ปั่นไวมาก โอ้โห ฟัน ฟัน ฟันเร็วไปนิดนึง ต้องใจเย็นนะบอมบี้นะ ต้องใจเย็นนะบอมบี้นะ บอมบี้อย่าใจร้อนนะ แป๊ก ไม่มีเซอร์อยู่แถวนี้ครับ ผมอยากคุมเครื่องในบ้านใหญ่จังเลยจะทันปะเนี่ย เอาลงเบ็ดเม็ดเลยนะงั้นนะ กลัวเครื่องในบ้านใหญ่เสร็จจังเลย โอเคเขาไม่ปั่น ป่าแป๊ก ผมก็ใช้ส่วนสุดทำไมภาพไม่ลื่น อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ มัน มันแล้วสเปคอื่นล่ะครับ น่าจะปั่นสามเลยนะเครื่องนั้นนะสวัสดีอาจารย์เป็ดเอกด้วยนะครับ สวัสดีสาหร่ายด้วยครับ ปะอะไรปรับต่ำไงครับ งง ตายอยาก เอาคนเจ็บไปก่อนเลย จะได้คุ้มๆหน่อย เอาไอ้ดำก่อนนะ โอ้โห เอาใต้ยาโคตรลอกเลยอะ <laughs> ใต้ยักษ์ แตก อย่างลอกเลยครับน้องๆ อย่างลอกเลยครับน้องๆ ทำไมแฟนแบบนี้ครับน้องๆ แตก ทำไมแฟมกันอย่างนี้ครับน้องๆ ทำไมแฟมกันแบบนั้นครับน้องๆ แตก เฮ้ยมีลูกเองด้วย เอาโคตรเอาอะ โคตรเอาอะครับ ให้เขาไปดึงขึ้นมาก่อน perk perk อันนี้ครับ ลุกเองเปลี่ยนชีวิต แตก ลุกเองเปลี่ยนชีวิต ได้มันก่อนเลยแล้วครับผมทุกคน ตั้งใจเล่นแป๊บ ไอ้น้องดำนี่พอจุกได้อยู่ ผมตั้งใจเล่นแป๊บนะ ตายยาก จริงๆจริงๆไม่ตายยากก็ไม่โดนนะ ให้เขาใช้ไปก่อน โอ้โห พลาดพลาด แตก ตั้งใจเล่นแป๊บ อยู่ข้างบนครับ หลงเฉยว่ะมันขึ้นไปข้างบนนะเมื่อกี้อะ น่าจะไปดึงน้องดำขึ้นแล้วมั้งเนี่ย แขวนหน่อยแล้วกันนะให้เขาไปดึงน้องดำก่อน สวัสดีการีนะครับเน็ตเท่าไหร่ของผมร้อยครับ แชร์เล่นแป๊บอยู่ข้างบนแหละตัวเมื่อกี้ โอ้มันปั่นอยู่นู่นเลยเหรอ อาจจะมีใครมีลูกเองสักคนบ้างเนี่ย แตกจบแล้วครับ วู้บริกูด เจอจริงๆมันจบไปนานแล้วนะแม่งเจอลูกเองพลิกเกมไม่รู้จะมีอีกคนไหมเนี่ย เอามันนะเอามันนะมันปะล่ะ แตก เน็ตผม เน็ต ร้อยทับห้าสิบมั้ง หรือทับยี่สิบนี่แหละจำไม่ได้ ลองพูดคำว่าตู้ไม่น้อง แตก ไปแตกสวยมากเลยครับ ลำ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  จบแล้ว ดึงติดเฉยปะ สองร้อยทับร้อยเออ ไปแตก ตุยให้หมด พวกยูจงตุยให้หมด อ๋อทำที่เขา stream lag เหรอจบแล้ว อะไรกาโตะพรุ่งนี้เล่นเซอร์ด้วยกันปะเนี่ยอยากเล่นปะเนี่ย เออแตก หลังหักเออแตกสวยมากเลยครับ โยกแรงจัดน้องดำอย่าโยกแรงดิใจคอพี่ไม่ค่อยดี ไปแตกสวยมากเลยครับอุ้ยอุ้ย ไปแตก สวยมากเลยคร บ เล่นได้ประมาณสามทุ่มครึ่งไม่เกินสี่ทุ่มอ่ะมารอเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปลุยกัน โอเค จบแล้วครับ